ปรากฏการณ์ไม้ด่างฟีเวอร์ กล้วยด่างแพงยิ่งกว่าทองจากสื่อสำนักข่าวผู้จัดการสุดสัปดาห์ได้รายงานข่าวในเรื่องของเทรนด์ต้นไม้ยังคงฟีเวอร์โดยเฉพาะพันธุ์ไม้ด่างไม้หายากได้สร้างสีสันให้เห็นเป็นระยะระยะในการซื้อขายกันที่ตกเป็นข่าวครึกโครมด้วยราคาแพงที่สูงปรี๊ดแล้วก็เป็นกระแสในเวลานี้ก็คือกล้วยด่างซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์ทั้งไทยและเทศไม่ว่าจะเป็นกล้วยแดงอินโดด่างกล้วยฟลอริดาด่างกล้วยน้ำว้าคร่อมเตี้ยด่างกล้วยมะลิอ่องด่างกล้วยน้ำว้าไอศครีมด่างกล้วยตานีด่างกล้วยป่าต่างๆและอื่นๆอีกมากมายโดยในกลุ่มคนรักกล้วยด่างไม่นานมานี้มีการแชร์ภาพในการส่งมอบกล้วยด่างพันธุ์แดงอินโดในราคา 4.35 แสนบาทหรืออย่างก่อนหน้านี้มีการปิดดีลในการซื้อขายกล้วยด่างอินโดด่างลายด่างว่ากันว่ามีลายที่สวยในระดับเทพมีมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาทยิ่งกว่านั้นกล้วยแดงอินโดด่างก็เคยมีการขายสูงถึง 2.7 ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็พูดได้เต็มปากว่าใครบังเอิญเจอกล้วยด่างก็ดวงเฮงยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลเลขท้ายดังเช่นกรณีที่เจ้าของสวนผลไม้บังเอิญพบกล้วยด่างในสวนหน่อเดียวก็ขายได้ถึง 70,000 บาทซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปกติขายหน่อกล้วยหอมคาเวนติสในราคาหน่อละ50บาทเท่านั้นหรือในกรณีชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์ที่ลูกสาวเจ้าของสวนยางได้ออกไปรดน้ำต้นยางแล้วก็บังเอิญพบเห็นกล้วยน้ำว้าด่างก็สามารถขายได้ราคา 50,000 บาทปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปตามๆกันก็ถามกันว่าสวนกล้วยน้ำว้าทั่วๆไปมีโอกาสเจอกล้วยด่างหรือไม่นายสมบัติสุขอนันต์เจ้าของฟาร์มสมบัติอาณาจักรกล้วยก็ได้เปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้แม้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากเช่นพื้นที่ไร่กล้วยพื้นที่3ไร่5ไร่อาจจะบังเอิญเจอสักหนึ่งกอคือถ้าเจอก็คือโชคดียิ่งกว่าถูกไร่อาจจะบังเอิญเจอสักหนึ่งกอคือถ้าเจอก็คือโชคดียิ่งกว่าถูกหวยโดยราคาของกล้วยด่างนั้นแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ขนาดลวดลายสำหรับต้นเล็กๆเช่นกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนขนาด1ฟุตราคาประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทกล้วยฟลอริดาด่างขนาด1ฟุตประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทเป็นต้นซึ่งราคาไม่ตายตัวปรับขึ้นลงตามความต้องการของตลาดซึ่งกล้วยแดงอินโดด่างไม้ด่างหายากด้วยความผิดปกติของพันธุกรรมทำให้เกิดลวดลายสวยโดดเด่นฟอร์มสวยๆซื้อขายกันในราคาทะลุหลักล้านทั้งนี้ที่ผ่านมาไม้ด่างพันธุ์หายากได้สร้างปรากฏการณ์ไม่หยุดได้สร้างความฮือฮาในกรณีราชินีใบไม้แห่งมอนสเตอร่าสายพันธุ์มิ้นท์ที่ซื้อขายกันในราคา 1.4 ล้านบาทโดยเจ้าของเดิมซื้อมาในราคา 500,000 บาทหลังจากเลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งไม้กำลังสมบูรณ์ฟอร์มสวยก็ตัดสินใจประกาศขายในกลุ่มไม้ฟอกอากาศและก็มีลูกค้าติดต่อขอซื้อในราคาสูงลิบด้วยไม้ด่างพันไม้หายากเป็นเทรนด์ที่มาพร้อมๆกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ คนอยู่บ้านมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นแสวงหาไม้ประดับมาฟอกอากาศมาตกแต่งบ้านเรือนบวกกับกระแสดารานักแสดงคนดังในแวดวงสังคมหันมาปลูกต้นไม้ถ่ายรูปอัพลงโซเชียลยิ่งกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบบางสายพันธุ์แทบขาดตลาดแล้วก็มีราคาพุ่งสูงขึ้นเท่าตัวหรือหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะสำหรับกล้วยด่างนั้นจัดเป็นของสะสมของคนรักต้นไม้จะเรียกว่าเป็นของเล่นคนรวยก็คงไม่ผิดไปจากความจริงสักเท่าไหร่นักหรืออาจจะซื้อมาเก็งกำไรขายต่อก็ได้ราคาคุ้มทุนไม่น้อยแต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงที่เลี้ยงไม่ถูกวิธีต้นไม้ก็จะตายเงินก็จะสูญทันทีในสายตาของคนทั่วไปไม้ด่างอย่างกล้วยด่างก็อาจจะไม่ได้มีความพิเศษแตกต่างจากไม้ประดับทั่วๆไปมีหนำซ้ำก็อาจจะเกิดคำถามในทำนองว่ามันสวยตรงไหนต่างเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะเมื่อเหมือนกับคนเลี้ยงปลาคราฟลายสวยถูกใจแพงแค่ไหนก็ซื้อหรือนักเลงพระได้เช่าบูชาพระเครื่องเก่าแก่ของเกจิดังหรือผู้ที่หลงไหลในรถสปอร์ตหรูราคาแพงเป็นต้นอย่างไรก็ดีกล้วยด่างพันธุ์หายากมีการประมูลซื้อขายกันสูงลิบลิ่วราคาตั้งแต่หลักหมื่นแสนไปจนถึงหลักล้านบาทจนเกิดคำถามว่ากล้วยด่างที่กำลังมาแรงในวงการต้นไม้ณเวลานี้มีการปั่นราคาสร้างกระแสกันหรือไม่และถ้าว่าหากสำรวจตลาดต้นไม้หายากต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เป็นเรื่องของอุปสงค์อุปทานที่มีความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายต้องเข้าใจว่าไม้ด่างไม้หายากเป็นที่นิยมเฉพาะกลุ่มมันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกหากมีราคาค่าตัวสูงขึ้นตามความนิยมซึ่งแอดมินของเพจกล้วยด่างได้บอกว่าราคากล้วยด่างเป็นไปตามกลไกตลาดไม่มีการปั่นราคาราคาจำหน่ายนั้นอ้างอิงราคากลางในเวลานั้นๆโดยเฉพาะฟาร์มที่มีเครดิตดีได้สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าพันไม้หายากคุณภาพดีย่อมขายได้ราคาดีสำหรับปัจจัยที่ทำให้ไม้ด่างมีราคาแพงก็คือมันเกิดขึ้นยากในธรรมชาติแม้มีการตัดแต่งพันธุกรรมก็ถือว่าทำได้ยากอยู่ดีโดยเฉลี่ยมีการเกิดขึ้นตามธรรมชาติของพันไม้ด่างสวยๆเพียง 5% เท่านั้นแถมก็ยังโตช้าขยายพันธุ์ยากราคาค่าตัวจึงสูงเป็นธรรมดานอกจากนี้ยังมีไม้ด่างบางชนิดขยายพันธุ์ได้ง่ายโตเร็วราคาไม่แพงเหล่านี้ไม่เป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมต้นไม้เช่นเงินไหลมาออมเพชรพลูด่างชบาด่างบายาด่างเป็นต้นซึ่งสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ใบด่างเช่นขาดแสงสว่างในการผลิตคลอโรฟิลล์ที่ทำให้ต้นไม้มีใบสีเขียวมีการขาดสารอาหารหากต้นไม้ขาดแมกนีเซียมใบก็จะเป็นสีเหลืองเส้นใยสีเขียวถ้าหากขาดกำมะถันหรือฟอสฟอรัสใบด่างเหลืองอาการก็จะหายไปหากได้รับสารอาหารดังกล่าวในดินครบถ้วนหรือในกรณีเยื่อใบมีอากาศมากเกิดจากแสงแดดไปตกกระทบใบจนเกิดการหักเหของแสงทำให้ใบ เป็นสีเทาเงิน ซึ่งเป็นอาการไม่เปลี่ยนแปลงที่ถาวรนอกจากนี้ยังเป็นเรื่องราวของความผิดปกติของพันธุกรรมรวมไปถึงการเกิดจากโรคอีกด้วย ส่วนด้านอดีตนายกสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดร.สุรวิทย์ วรไกรโรจน์อาจารย์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ให้คำอธิบายว่าไม้ด่างนั้นเกิดจากการกลายพันธุ์แบ่งเป็น2แบบก็คือกลายพันธุ์แบบถาวรแล้วก็ด่างพันธุกรรมแล้วก็ด่างจากการกลายพันธุ์บางส่วนมีเป็นพันต้นก็อาจจะได้ไม้ด่างมาต้นหนึ่งพอได้ด่างมาแล้วก็สามารถขยายได้ด่างบางอย่างขยายแล้วไม่เหมือนเดิมพอมันด่างแล้วเอาไปขยายพันธุ์ก็ยังมีด่างลายใหม่ได้อีกพวกที่ขยายแล้วไม่เหมือนเดิมก็จะยิ่งแพงเรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีวงการไหนหวือหวาเท่าวงการต้นไม้อีกแล้วราคาเวอร์วังอลังการแพงโดดขึ้นมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าและเมื่อถามว่าทำไมแพงผมไม่เรียกว่ากระแสนะเพราะว่ามันถาโถมมามากกว่าปกติในวงการต้นไม้ประดับมันจะมีกระแสอยู่แล้วราคามันก็จะขึ้นมาสัก 5-10 เท่าของปกติแต่ราคานี้ในคราวนี้มันขึ้นเป็นทีเป็นร้อยเท่าพันเท่าผมก็เลยเรียกว่าสึนามิมันเหมือนหุ้นปั่นขนาดหนักในข่าวก็บอกว่าที่น่าจับตามองเมื่อเกิดวิกฤตโควิด -19 นั้นบรรเทาเบาบางลงราคาต้นไม้ก็จะลดลงเรียกว่ากระแสต้นไม้มากับโควิดมันก็จะไปกับโควิดอีกทั้งมันยังมี supply เพิ่มขึ้นซึ่งคนที่พยายามขยายพันธุ์ด้วยเทคนิคที่ขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นกระแสต้นไม้โดยทั่วไปมันจะอยู่ราวๆ20 ปีและก็ลองมองย้อนกลับมาอีกครั้งเหมือนแฟชั่นแต่ถ้าสึนามิถ้าลงเมื่อไหร่ก็คือลงเลยสำหรับสึนามิที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงการไม้ด่างเกิดขึ้นในวงการไม้ด่างผู้ที่สนใจได้เก็งกำไรก็ต้องทำความเข้าใจยอมรับความเสี่ยงเพราะว่าราคาลดลงเมื่อไหร่ก็จะขาดทุนทันทียกตัวอย่างเมื่อ10 ปีที่แล้วในประเทศอินโดนีเซียได้เกิดกระแสหน้าวัวใบซึ่งคนขายบ้านขายรถเพื่อไปซื้อมาลงทุนจนสุดท้ายราคาก็ตกไม่เหลืออะไรเลย